เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้าน สวยๆเลยเพิ่งสร้างใหม่ครับสร้างมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ยังเหลือตกแต่งนิดหน่อยครับเป็นบ้านยกพื้นใต้ถุนสูง ด้านล่างเอารถไปจอด หรือทำเป็นบ้านสองชั้นก็ได้เทพื้นล้อเป็นบ้านสองชั้นได้เลย อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนครับถนนลาดยาง หมู่บ้านเล็กๆอันเงียบสงบไม่แออัดไม่วุ่นวาย พื้นที่ถึงหนึ่งไร่หนึ่งงานเลยครับมีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวน เงียบสงบครับ อยู่แบบชิวๆ slow life ได้ ราคาเพียง หกแสน บาทเท่านั้นเอง น้ำไฟสะดวกครับ หกแสน บาท บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งไร่ครับทำบ้านไร่บ้านสวน บ้านพักผ่อนหย่อนใจอยู่แบบเงียบสงบเป็นส่วนตัวได้สบาย ไฟฟ้าประปาพร้อมครับ แล้วมีบ่อนะครับ บ่อน้ำเลี้ยงปลาไว้หลายชนิดเนี่ยนะครับ ดึงน้ำรดต้นไม้ในสวนได้ เลี้ยงปลากินได้ เลี้ยงปลาขาย ทำปลาในกระชัง ปลูกบัว ทำศาลานั่งเล่นริมน้ำสบายๆชิวๆเลย บรรยากาศดี เงียบสงบร่มรื่น ด้านหลังติดคลองชลประทานได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวขาดแคลน ไม่ต้องกลัวน้ำแห้ง เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง น้ำไม่ท่วมนะครับ บริเวณนี้น้ำไม่ท่วม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ แปลงนี้อยู่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ